เหมือนเขา3คนไปคุยกันเรียบร้อยแล้วโดยที่หนูไม่รู้เลยค่ะ
โอ้เจ็บสุดเลยแอป
อืม
แล้วลูกเราก็อยู่ในบรรยากาศตรงนั้นโอ้โหแย่มากเลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือเด็กรับรู้ทุกอย่างเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะค่ะ
แล้วลูกมาบอกหนูแล้วหนูแบบหนูช็อกของช็อก
Club Friday.
ความเหงาเป็นเหตุ
สายนี้คุณแอปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะความเหงาเป็นเหตุแอปเจออะไรมาคะ
ก็หนูต้องเกริ่นก่อนว่าหนูกับสามีคบกันมา8 ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกสาวด้วยกัน1คนนะคะ
อืม
คู่เราจะเป็นคู่ที่ว่า ไม่ค่อยสวีทหวานอะไรกันเลยอะค่ะไม่ค่อยเติมเต็มเรื่อง ความรักของทั้งคู่อะค่ะด้วยความที่มันเซนส์ผู้หญิงใช่ไหมคะพี่หนูก็เลยแอบติด
ค่ะ
GPS แล้วก็เครื่องดักฟังที่รถเขาอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อเพราะว่าเขามีคนอื่น
อื
แต่นะวันที่หนูรู้อะค่ะหนูก็ไม่ได้โวยวายอะไรนะคะด้วยความที่หนูบอกเขาไปแล้วว่าเดี๋ยวหนูจะขอปรับปรุงตัว
ม
ทำให้มันดีขึ้นทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูก็แอบดักฟังมาได้ประมาณ3 อาทิตย์ฟังเกี่ยวกับทุกอย่างที่เขาคุยกันนะคะ แต่ว่าที่หนูฟังอ่ะคือเอ๊ะความสัมพันธ์ของเขาอ่ะมันไม่ได้เพิ่งจะเริ่มคุยกันนะคะเหมือนคนคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อื ม
แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเรานั่งกันอยู่ในบ้านเขาก็มาบอกหนูว่าเดี๋ยวเขาจะโพสต์ Facebook นะ ว่าเหมือนเราจะจบความสัมพันธ์กันแล้วได้จบความสัมพันธ์กันแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ หนูก็เลยบอกเขาว่า โอเคถ้างั้นอ่ะขอให้พูดความจริงได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องที่เราจบความสัมพันธ์กันเนี่ยเพราะอะไร
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าปัญหาที่ผ่านมาแต่เพราะ คุณน่ะมีคนอื่นใช่ไหมตอนแรกเขาก็ไม่ยอมรับนะคะ แต่หนูก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันน่ะติด GPS เครื่องดักฟังแล้วก็มีหลักฐานทุกอย่าง
อืม
อืม
เขาก็เลยอึ้งค่ะเขาก็เลยยอมรับมาว่าโอเคอ่ะเขานอกใจเหมือนแบบเขาได้เปิดใจกับเราแล้วว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นนะคะเขาก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะหยุดหรืออะไรเขาก็เดินหน้าความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้น
คนนั้นอืม
อืม
เริ่มทำให้เราเห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็สบายแล้วตอนนี้หนูก็รับรู้แล้วนี่
เรา
อืม
ใช่ค่ะแล้วหนูก็อดทนนะคะอดทนด้วยความที่เราอ่ะไม่อยากให้ครอบครัวมันแตกเราคิดอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
จนเมื่อประมาณสัก3 อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
ด้วยความที่วันนั้นลูกไม่สบายหนูเองหนูก็จะต้องทำงานใช่ไหมคะ แล้วเขาว่าทำงานเป็นนักดนตรีกลางคืนแล้วหนูก็รู้ว่าวันนี้เขาไม่มีเล่น แต่เขาก็โกหกนะคะว่าเนี่ยเขามีเล่นนะเพื่อที่เขาจะออกไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น แล้วหนูก็เลยเหมือนประชดเขาอะค่ะโดยการที่ฝากลูกไว้ที่เขาแล้วหนูก็ออกไปบ้านเพื่อน
อืม
ออกไปหาเพื่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะหนูก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะไม่ไปมั้งเพราะว่าจะกล้าพาลูกไปหาผู้หญิงคนนั้นเลยเหรอแต่สรุปเขาอะพาไปค่ะ
อืม
อืม
เขาพาลูกไปที่อพาร์ตเมนต์ที่เขาเช่าอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
พาลูกไปนอนด้วยเลย หนึ่งคืน ซึ่งหนูก็ตกใจว่าอุ้ยทำไมกล้าทำแบบนี้เลยเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่มีปัญหากันนะคะลูกอ่ะพอจะรับรู้อะค่ะว่า พ่อแม่มีปัญหาอะไรกัน
อืม
แล้วลูกก็พยายามพูดกับพ่อเขานะคะว่าแบบป๊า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 เลิกกับผู้หญิงคนนี้ได้ไหมขอร้องเถอะ ลูกพูดไปร้องไห้ไปอะว่า
อืม
เออเลิกกับผู้หญิงคนนี้ได้ไหมอยากให้ป๊าป๊า
อืม
กลับมาแบบ
เป็นครอบครัว
เป็นครอบครัวปกติ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ <coughs> ลูกหนู7
ลูก
ขวบนะคะ
อ๋อ7 ขวบแล้วโอ้โฮเขารู้หมดทุกอย่างค่ะเดี๋ยวนี้เด็กๆโตไวจะตา
ใช่ค่ะ
<coughs> อืม
ย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็คือพ่อเขาก็เห็นนะคะว่าลูกร้องไห้แต่ระยะเวลานั้นเขาก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกลูกเลย
อืม
ซึ่งหนูก็มองว่า คุณทำร้ายความรู้สึกฉันนะฉันไม่ว่าแต่อันเนี้ยคุณทำร้ายความรู้สึกลูก
ความรู้สึกลูก
หนูก็เริ่มทนไม่ได้ละจนวันนั้นนะคะจุดแตกหักของหนูคือ เขาอะเลือกที่จะพาลูกไปเจอกับผู้หญิงคนนั้นไปนอนด้วย หนูก็เลยแบบโอ้ฉันไม่โอเคแล้ว
อืม
คุณทำร้ายลูกแบบนี้ได้ยังไงด้วยความที่หนูติด GPS ไว้ใช่ไหมคะหนูก็เลยรู้ว่าเขาอะอยู่ที่ไหนกัน
ค่ะ
หนูก็เลยไปตามเลยค่ะพี่ไปดักรอเขาตั้งแต่4 โมงเย็นยัน5 ทุ่มได้มีการพูดคุยกัน
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนแบบไม่ได้สลดอะไรอะค่ะ เหมือนมั่นใจตัวเองว่าแบบผู้ชายเขาเลือกฉันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูก็เคลียร์กันระหว่างที่เราเคลียร์กันนะคะพี่ผู้หญิงอะค่ะ เขากดโทรศัพท์โทรออกไปสายหนึ่ง
อืม
ซึ่งปลายสายค่ะเขารับ พอเขารับทีเนี้ย หนูว่าตกกระจายค่ะเพราะหนูจำเสียงปลายสายได้เป็นเสียงของแม่สามีค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
หนูก็ตกใจคนนั้นเขาก็แบบ
แปลว่าแม่สามีรู้
ใช่ค่ะซึ่งระยะเวลาที่เกิดเรื่องอะค่ะตั้งแต่วันแรกแม่สามีรับรู้ทุกอย่างเพราะหนูอะโทรไปบอกเขาทุกอย่างเลยค่ะว่า มีปัญหาอะไรแล้วเขารับรู้ว่าหนูเจ็บปวดแค่ไหนเขาปลอบใจหนูทุกอย่างเลยนะคะพี่อ้อยพี่ฉอด คือก็พูดดีกับเราทุกอย่างว่าไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวยังไงหม่าม้าอยู่ข้างเราอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอผู้หญิงคนนั้นโทรไปแล้วแม่เขาว่าไงคะ
จนวันนั้น เขาก็แบบมีอะไรหรออะไรประมาณนี้ค่ะผู้หญิงคนนั้นก็แบบหม่าม้าหม่าม้ามาเคลียร์หน่อยได้ไหม เนี่ยเขามาดักรอหนูที่หน้าอพาร์ตเมนต์ แล้วเหมือนทาง แม่สามีเขาก็แบบอ้าวมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหนู
อืม
หนูก็เลยมาม้า
อืม
มาม้ารู้จักน้องเขาด้วยเหรอคะ
อืม
แล้วเขาก็พูดว่าเออก็ไม่มาม้าเพิ่งเจอวันนี้ แล้วที่พีคที่สุดทำไมรู้ไหมคะพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
คือตอนเช้าอ่ะแม่สามีเขาคุยกับหนูนะคะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นมากรุงเทพช่วยเคลียร์ช่วยพูดกับลูกเขาให้ว่าช่วยดึงสติแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะวางแผนกันมาทั้งหมดเลยอะค่ะเหมือน เขาแบบ เขาคุยกับลูกเขาตลอดมาเวลาเลยอะค่ะ ที่เวลาหนูโทรไปปรึกษาเขาเนี่ย
อืม
เขาก็เหมือนเขาก็ไปคุยกับลูกเขาอีกทีนึงประมาณนี้ค่ะ โดยที่หนูอ่ะไม่รับรู้อะไรเลยหนูว่าเชื่อใจเขาด้วยความที่เขาเป็นแม่สามีแล้วเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
อืม ไม่เคยมีเลยเหรอจ๊ะ
เราคุย ไม่เคยเลยค่ะ
เออเนาะมันเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะ
หนูก็ไม่ได้
คือมันเสียใจสองเด้งอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามีทรยศก็ว่าไปอย่างหนึ่งแล้ว
ตอนนั้น ใช่ค่ะ
คุณแม่สามีดันรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วย
แต่ใดๆก็ตามนั่นก็คือลูกเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็
แต่เขาก็ยังอุตส่าห์เฟกมาแบบให้กำลังใจหนูนะพี่ก็รู้สึกแบบเออแย่จังเลย
ใช่ค่ะพี่แล้วที่พีคกว่าคือหนูอะมารู้จากปากลูกสาวอะค่ะตอนที่ว่าเหมือนเราคุยกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่หนูก็เลยถามลูกสาวว่า
อืม
วันนี้ไปไหนมาคะลูกเขาพาไปไหนกันมาลูกก็บอกอ่ะเขาพาไปเที่ยวมาแล้วก็ ไปรับอาม่ามา
อืม
อือฮึ
หนูก็เอ๊ะ
โอ้โฮ
แล้วเขาคุยอะไรกันเหรอคะ ลูกก็บอกว่าก็เขาก็คุยกันเรื่องแม่นี่แหละเหมือนประมาณว่าพ่อกับแม่เลิกกันแล้วจะจัดการยังไงเหมือนเขาสามคนไปคุยกันเรียบร้อยแล้วโดยที่หนูไม่รู้เลยค่ะ
โอ้โฮเจ็บสุดเลยอะแอป
อืม
แล้วลูกเราก็อยู่ในบรรยากาศตรงนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โฮแย่มากเลยอะ
คือเด็กรับรู้ทุกอย่างเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดแล้วลูกมาบอกหนูแล้วหนูแบบหนูช็อกของช็อกแบบ
ค่ะๆ
เอ๊ะทำไมฉันดูเป็นคนโง่ไปเลยอ่ะทำไมทุกคนทำร้ายฉันแบบนี้แล้ว
แล้วตอนนี้ยังไงคะหนูยังอยู่ในสถานภาพ ใช้ชีวิตคู่กับคุณสามีเปล่าคะ
ไม่ค่ะหลังจากวันนั้นที่หนูตัดสินใจที่บุกไปใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็คิดแล้วแหละว่าวันนั้นน่ะจะเป็นจุดแตกหักของหนูแล้วที่หนูจะไม่ทนเพราะว่ามีเรื่องแม่สามีมาอีกหนูรู้สึกว่าโดนหักหลังซ้ำซ้อนมาก
อืม เยอะไปแล้วอะ
ใช่ค่ะอีกวันหนึ่งอะค่ะเขาก็มาที่บ้านใช่ไหมคะมากับแม่สามี ก็เหมือนมาตกลงเรื่องลูก เรื่องค่าใช้จ่ายว่าจะเอายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็เคลียร์กันได้แล้วก็เขาก็ขนเสื้อผ้าออกไปเลยหลังจากวันนั้นประมาณ2 อาทิตย์ได้แล้วค่ะ
ค่ะๆนะคะ
อืม แล้วตอนนี้แอปเป็นไงบ้าง
พอไหวหรือยัง
ประมาณ 60% แล้วค่ะพี่ดี
โอเค
โอ๊ย
ขึ้น 60% แล้วค่ะ
อันน่ะ
เกินครึ่ง
60 ก็ยังดีเกินครึ่งมาหน่อยนึงละ
ค่ะ นะ เรามาไกลจากจุดเริ่มต้นตั้งเยอะค่ะเมื่อเจอคนแย่ๆก็ปล่อยให้เขาอยู่กับแม่เขาไปจ้ะ
ค่ะ ก่อนหน้านั้นหนูก็เจียนตายเหมือนกันค่ะพี่กว่าจะ
นะ
อืม
ผ่าน
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเลยแหละเออมันแบบมันเสียความรู้สึกเนาะอืม
โอ้โฮ ใช่ที่สุดเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะพี่
อืม
ไม่เป็นไรอย่างน้อยที่สุดลูกอยู่ในอ้อมกอดของแอปและพี่มั่นใจว่าแอปจะสามารถกอดลูกได้แน่นแทนพ่อเขาด้วย
ค่ะแล้วหนูก็ดูแลตัวเองได้เนาะ
ค่ะ
ทำงานทำการ
ได้ ใช่
อืม
โอเคเลิศประเสริฐสุดละทำงานเอง
ค่ะใช่ค่ะพี่
ใช่
ได้หาเลี้ยงตัวเองได้นี่คือดีที่สุดแล้ว
นะคะขอให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เอาใจช่วยเอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะแอปนะ
ตามวันเวลา
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ความเหงาเป็นเหตุ